สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูอรุณอีกแล้วนะคะ เด็กๆได้เรียนวิชาต่างๆกับคุณครูไปหลายท่าน เด็กๆส่งงานกลับมาให้คุณครูอรุณตรวจเสมอ คุณครูขอชมนะคะ ถูกต้องค่ะ เก่งมากเลย วันนี้คุณครูอรุณก็จะมีกิจกรรมเกี่ยวกับคณิตศาสตร์มาฝากเด็กๆเหมือนกัน เอ๊ะ เด็กๆได้เรียนรู้กิจกรรมคณิตศาสตร์กับคุณครูท่านอื่นไปบ้างแล้ว เด็กๆคะจำได้ไหมคะ ลืมหรือยัง อ๋อ ยังใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ เลขที่เรียนไปนั่นก็คือ1 ถึง 20 อาราบิกและไทยใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูอรุณก็จะมีกิจกรรมเกี่ยวกับคณิตศาสตร์เป็นตัวเลขใดนั้น เด็กๆก่อนอื่นเราไปร้องเพลงกันก่อนนะคะ ก่อนจะร้องเพลง มาพูดเนื้อเพลงตามคุณครูอรุณก่อนค่ะ เพลงนี้มีชื่อว่า นกกระจิบนะคะ นั่นนก บินมาลิบลิบ นกกระจิบ 1 2 3 4 5 อีกฝูง บินล่องลอยมา 6 7 8 9 10 ตัว พูดตามอีกครั้งหนึ่งนะคะ นั่นนก บินมาลิบลิบ นกกระจิบ 1 2 3 4 5 อีกฝูง บินล่องลอยมา 6 7 8 9 10 ตัว เด็กๆ เดี๋ยวเด็กๆร้องเพลงไปพร้อมครูอรุณเลยนะคะ นั่นนก บินมาลิบลิบ นกกระจิบ 1 2 3 4 5 อีกฝูง บินล่องลอยมา 6 7 8 9 10 ตัว นั่นนก บินมาลิบลิบ นกกระจิบ 1 2 3 4 5 อีกฝูง บินล่องลอยมา 6 7 8 9 10 ตัว เก่งมากเลยค่ะ เอ๊ะ ในเนื้อเพลงกล่าวถึงอะไรคะ ถูกต้อง นกนั่นเอง เด็กๆ นับนกได้กี่ตัวคะ ถูกต้องอีกแล้ว10 ตัวนั่นเอง เดี๋ยวคุณครูนะคะ จะพาเด็กๆไปเรียนรู้ตัวเลข 21-30 อาราบิกและไทยกันนะคะ ก่อนที่จะไปเรียนรู้ คุณครูขอทบทวนก่อนนะคะ เลขที่เด็กๆเรียนไปแล้ว 1-20 นะคะ เพื่อทบทวนความจำนะคะ ไปนะคะ ไปรู้จักกันค่ะ เด็กๆคะมาดูกันนะคะ อ่านไปพร้อมๆกันเลยนะ เลขอาราบิกและเลขไทย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 เก่งมากเลยค่ะเด็กๆทุกคน เด็กๆจำได้แล้วนะคะ เลขอาราบิกและเลขไทย 1-20 คราวนี้คุณครูจะพาไปเรียนรู้ เลขต่อจากเลข 20 นะคะ เอ๊ะ นั่นคือเลขอะไรนะคะ
เด็กๆขาเดี๋ยวเรามารู้จักเลข 21 ถึง 30 กันเลยนะคะ นี่คือเลขอะไรคะเด็กๆ โอ้โห ทำไมเก่งจังเลย เลข 21 อาราบิกนั่นเองค่ะ แล้ว 21 นะคะ มันยังมีไทยด้วยนะคะ คือ 21 ไทยค่ะ มาแล้ว 21 ไทยมีเลข 2 ไทยและเลข 1 ไทยตามมาค่ะเด็กๆ นี่อ่านว่า 21 ไทยค่ะ ต่อจาก 21 คือจำนวนอะไรคะลูก เก่งมากค่ะ คือ 22 นั่นเอง เพราะฉะนั้นเลขไทยต้องเขียนยังไงคะ ก็ต้องมี 2 ไทย แล้วก็มี 2 ไทยคู่กันใช่ไหมลูก จำนวนนี้อ่านว่าอะไรนะคะ 22 ไทยนั่นเอง เก่งมากเลยค่ะจำนวนต่อไปนะคะ 23 เก่งมากค่ะลูก 23 อาราบิกเขียนแบบนี้นะคะ แล้วเพื่อนของมันที่เป็น 23 ไทยล่ะคะ มาแล้วมาแล้ว2ไทย ตามด้วยอะไรคะลูก โอ้โห เก่งมากค่ะ 3ไทยนั่นเอง วางคู่กันแบบนี้อ่านว่า 23 ไทยค่ะเด็กๆ ต่อจาก 23 คืออะไรคะ มาเลยค่ะ 24 อาราบิกนั่นเอง แล้วเพื่อนมันนะลูก เพื่อนที่เป็นเลขไทยค่ะ ยี่ก็คือ 2 มาแล้วค่ะ เลข2ไทยมาแล้ว แล้วตามด้วย 4 ไทย จำนวนนี้อ่านว่า 24 ไทยนั่นเอง สุดยอดค่ะเด็กๆ จำนวนต่อไปละคะ 25 ใช่ไหมลูก 25 อาราบิกจำให้ดีนะ แล้วเพื่อนของมันล่ะคะ มาแล้ว ยี่มาแล้ว ก็คือเลข 2 ไทยนั่นเอง ตามด้วย 5 ไทย จำนวนนี้อ่านว่า เก่งมากค่ะ 25 ไทยนั่นเอง ต่อไปจำนวนต่อไปคืออะไรคะลูก 26 ใช่ไหมคะ นี่คือ 26 อาราบิกค่ะเด็กๆ เพื่อนของมันก็คือ 26 ไทยใช่ไหมคะ 26 ไทยตัวอะไรมาก่อน มาแล้ว 2 มาก่อน แล้วก็ตามด้วย 6 นั่นเอง นี่อ่านว่า 26 ไทยค่ะเด็กๆ ต่อไปค่ะ 26 แล้วก็ 27 ใช่ไหมคะ มาแล้ว 27 อาราบิกค่ะ เพื่อนของมันก็คือ 27 ไทยใช่ไหมลูก ก็คือเลขอะไรก่อนนะคะ เลข 2 มาก่อนเลย ถ้าอ่านว่ายี่ต้องเป็นเลข 2 ก่อนใช่ไหมคะ นี่คือ 2 ไทย ตามด้วย 7 ไทยนั่นเองค่ะเด็กๆ โอ้โห เด็กๆเก่งมากเลยลูก ต่อไปนะคะ 28 ใช่ไหมคะ 28 อาราบิก ก็ต้องเป็นเพื่อนกับ 28 ไทยใช่ไหมคะ มาแล้วเลขอะไรมาก่อนคะ เก่งมากเลข2นั่นเอง ตามด้วยเลข 8 ไทย สุดยอดเลยค่ะ จำนวนต่อไปละคะ 29 ใช่ไหมคะ จำนวนนี้อ่านว่า 29 อาราบิก ตามด้วย เพื่อนของมันก็คือ 29 ไทย ก็มีเลขอะไรก่อนนะคะ 2 ไทยแล้วก็ เก่งมากค่ะ สุดยอด 9 ไทยนั่นเอง สุดยอดเก่งมากเลยค่ะ ต่อไป 29 แล้วเลยค่ะเด็กๆ อะไรนะคะ 30 เก่งมากเลย นี่เขาอ่านว่า 30 อาราบิกใช่ไหมลูก แล้วเพื่อนของมันล่ะคะ เก่งมาก ก็คือ 30 ไทยนั่นเอง 3 ไทยเขียนไงคะ อ้าว มาแล้ว นี่คือ 3 ไทยค่ะลูก ตามด้วยเลข 0 เขาอ่านว่าอะไรคะ 30 ใช่ไหมคะ นี่คือ 30 ไทยนั่นเอง โอ้โห เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ปรบมือให้ตัวเองเลยค่ะ
เด็กๆได้เรียนรู้เลข 21 ถึง 30 อาราบิกและไทยไปแล้วนะคะ ไม่ยากนะคะ เด็กๆคุณครูขอฝากการบ้าน ให้เด็กๆเขียนตัวเลข 21 ถึง 30 อาราบิกหรือไทยก็ได้นะคะ แล้วใส่ใน A4 ส่งกลับมาให้คุณครูอรุณตรวจด้วย วันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบแค่นี้ ดูแลร่างกายด้วยนะคะ โรคโควิดยังอยู่นะคะ แล้วก็ฝนก็ตกด้วย ระวังเป็นหวัดนะคะ อย่าไปเล่นน้ำฝนนะคะเด็กๆค่ะ รักและเป็นห่วงทุกคนนะคะ บ๊ายบาย